คราวก่อนก็ขี่เรือช่วยคราวนี้ก็มอเตอร์ไซค์ คราวหน้าก็คงต้องขี่เครื่องบินช่วยละมั้ง อ้าวคุณ รอก่อนดิ นี่ ผมอุตส่าห์ตามมาช่วย ทั้งที่ยังเพลียอยู่เลยเนี่ย ขอบใจสักคำก็ไม่มี ยังจะเดินหนีกันอีก เฮ้ย
นายเอามีดมาแทงผ่านหน้าฉันโดยที่ไม่ได้กลัวสักนิดเลยว่ามันจะพลาดมาโดนนายเกลียดฉันมากใช่ไหม
นี่คุณจะลักไก่อ่ะ ก็ต้องสมจริงหน่อยดิ ฮะถ้ามัวแต่ละล้าละลังแล้วผมจะขู่จะมันหนีไปได้เหรอ ถ้ามัวแต่ยื้อกันอยู่แล้วเดี๋ยวลูกน้องมันฟื้นขึ้นมา มันก็จับผมไปอีกคนแล้วไม่ก็ฆ่าผมทิ้งอยู่แถวเนี้ย
แล้วนายจะรู้ได้ไงว่ามีดมันจะไม่มาโดนฉัน
ไม่รู้อ่ะ ผมไม่ใช่มืออาชีพผมจะเอาที่ไหนมารู้ล่ะฮะคุณก็ แค่โชคดีนั่นแหละ เฮ้ยโอ้ยคุณ เกือบโดนเท้าผมแล้วเนี่ย
ก็เรื่องของนายสิ
เรื่องของผมใช่ไหมได้เรื่องของผม ถ้างั้น ตามมาก็แล้วกันเดี๋ยวพวกมันย้อนกลับมาผมก็ไม่เหลืออะไรขี่ไปช่วยคุณแล้ว
นี่ยายพิมพ์เขาก็กลับมาแล้วอะรอให้ลูกหายเพลียค่อยคุยไม่ได้เหรอต้องไปคุยกับเพื่อนทำไมเนี่ย
เพื่อนสนิทผมถึงผมเล่าเรื่องยายพัดให้ฟังเนี่ยมันก็คงไม่ทำให้คุณเสียหน้าหรอกนะเขาคงจะช่วยอะไรผมได้บ้าง ดีกว่ามานั่งรอยายพิมพ์ตื่นกันแล้วกัน
คุณรอมาได้ตั้งหลายวันรออีกหน่อยจะเป็นไรไปเกิดอะไรขึ้นอ่ะยายพิมพ์เสียหน้าทำยังไง นี่คุณ
ไปออกรถ
อะไรเนี่ยฉันพูดอยู่จะมาเดินหนีกันง่ายๆแบบนี้เหรอ เว้ย ยิ่งแก่ยิ่งดื้อ
มอเตอร์ไซค์ข้าทั้งคัน ทำไมมันเหลือแค่นี้ มึง โอ้ รถหากินด้วยกว่าจะได้มาลำบากโอ้
พี่ครับ พี่ครับนี่ถือว่า เป็นเงิน ชดเชยที่ผมทำมอเตอร์ไซค์พี่พังแล้วกันนะครับ แล้วผมขอโทษพี่มากๆเลยนะครับที่ผม ชกพี่
ไม่เป็นไรหรอกพี่พี่ทำไปเพื่อช่วยคน น้องจะโกรธพี่ได้ยังไงโอ้โห เยอะ
พี่เก็บเงินดีๆเดี๋ยวหายนะแล้วรบกวนพี่อย่าแจ้งความนะครับ
โอ้ไม่แจ้งครับไม่แจ้ง สบายใจได้น้องไม่แจ้งน้องไปละ
เป็นไงบ้างแจ้งความแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับคุณภพแหมมันสาเกเจอจริงๆแล้วนะอุตส่าห์เมตตาไอ้เดชาให้โอกาสมาหลายครั้งหลายคราแต่มันก็ไม่สำนึก ให้มันหนีตำรวจหัวทุกหัวทุนแบบนี้ดีแล้ว สมน้ำหน้ามัน
ไป เสร็จแล้วก็ไปกัน
ไปไหน
ก็ไปส่งคุณที่บ้านสิ หรือว่าอยากอยู่ต่อ
นี่คุณพูดจริงใช่ไหมอ่ะคุณจะไปส่งฉันที่บ้านใช่ไหม
โอ้ยโอ้ย
คุณบาดเจ็บเหรอ
ไม่ใช่แผลจากไอเดชาหรอกนะ คือ ผมกระชากสายน้ำเกลือตอนที่ออกไปตามคุณน่ะ มันก็เลยระบม
งั้นไปหาหมอเดี๋ยวนี้แหละบาดเจ็บขนาดนี้ยังจะมาเก๊กอีกไปเร็ว
ไม่ไปไม่เอา
ไปไหนๆก็อยู่นี่แล้วก็บอกให้ไปแค่นี้
ทำไมต้องดึงด้วยอ่ะ
ก็ชักช้า เร็ว
ไม่ต้องแผลนิดเดียวมันไม่เป็นไรหรอกนะ
เจ้านายโบ้นี่นะ บางวันก็ดี บางวันก็ร้าย แล้วก็บางอารมณ์ก็บ้อง จะยิ้มทำไมลูก
ตลกพ่อ
ตลกพ่อ
จะว่าไปนะพ่อเธอก็ดื้อๆเหมือนกันนะเนี่ยนี่ขนาดฉันพูดเรื่องยายพัดว่าหนีตามในอาร์ตไปเท่าไหร่เขาก็ไม่เชื่อไม่รู้ทำไม
ก็ยายพัดไม่ได้มีประวัติเสียหายนี่ จะให้คุณพ่อเชื่อได้ยังไงล่ะ
โอ๊ย ผู้หญิงใส่ซื่อๆแบบนี้เนี่ยนะตัวดีนะ ถ้าจุดติดเมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยไปไหนถึงไหนป่านนี้ไม่รู้จะขึ้นเขาไปกี่เขาห้วยไปกี่ห้วย
แต่ตอนนี้ คุณพ่อเขาไปหาเพื่อนท่านให้ช่วยตามหายายพัดแล้วนะ สืบไม่ช้าก็เร็วก็คงสืบถึงอาร์ต ฉันกลัวว่าอาร์ตจะใส่ร้ายฉันให้พ่อฟังอ่ะ
โอ๊ยไม่เห็นต้องกลัวเลยนี่ขนาดพ่อเธอยังไม่เชื่อเลยนะว่ายายพัดหนีตามผู้ชายไป พ่อเธอเขาก็คงไม่เชื่อเรื่องที่ในอาร์ตจะใส่ร้ายเธอหรอกนะ
ก็จริงของเธอ
แค่นี้จะต้องให้สอนจะเบลไปถึงไหนเนี่ย
มาลาตี
จ๊ะจ๋า
เธอช่วยอยู่เป็นเพื่อนฉันสัก2-3 วันได้ไหม
ทำไมล่ะจ๊ะ
มาอยู่เป็นเพื่อนฉันจะได้ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กันไง
ช่วยกันเป็นหูเป็นตา Oh my god perfect โอเค
ฉันคงต้องไปจัดการเรื่องบ้าน กับเรื่องบริษัทที่คำรณว่า ถ้าได้เธอไปเป็นเพื่อนนะฉันต้องอุ่นใจขึ้นเยอะเลยแหละ
ดีเลยจ้ะพิมพ์ฉันว่านะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครหรอกแล้วยิ่งคนที่เป็นแม่พระอย่างเธอเนี่ยนะกว่าท่านของเธอจะหายอะลูกบ้านนั้นเอาไปกินอิ่มเปรมกันพอดี รอมันนานแล้วแม่คุณ ถึงคราวนี้นะจะโกยให้กราบคราบเลย ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันน่ะจะอยู่เป็นเพื่อนเธอเองโอเคไหม
ขอบใจนะ
สวัสดีครับ
จะกลับแล้วเหรอครับ
ครับพอดีรีบไปครับวันนี้
โชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ
อาทร
ครับหัวหน้า
จะกลับแล้วเหรอ
ใช่ครับหัวหน้ามีอะไรหรือเปล่าครับ
มีนักข่าวจะมาขอสัมภาษณ์เรื่องภัยแล้งคุณช่วยให้สัมภาษณ์แทนผมหน่อยสิ
พอดีผมมีธุระส่วนตัวต้องรีบไปครับ
ช่วยหน่อยนะ เรื่องนี้คุณตามมาตั้งแต่ต้น รู้ดีกว่าผมซะอีก ช่วงนี้กระทรวงยุ่งขนาดไหนเนี่ยคุณก็น่าจะรู้ดี ผมเนี่ย ปวดหัวจะตายอยู่แล้ว
ได้ครับหัวหน้า
ขอบใจนะ นักข่าวเขารออยู่ตรงนั้นแน่
พร้อมให้สัมภาษณ์หรือยังคะ
ตกลงคุณพ่อพัดถึงหรือยัง
ถึงแล้วค่ะ
แล้วทำไมเธอไม่โทรบอกพี่ล่ะวันนี้พี่ร้อนใจทั้งวันเลยนะและที่พี่ไม่ตามเรื่องเองเนี่ยเพราะกลัวว่าเขาเกลียดพี่แล้วเรื่องมันจะบานปลายใหญ่โตพี่ถึงต้องพึ่งเราไงแล้วทำไมทำแบบนี้
คิดว่าพราวไม่ห่วงยายพัดหรือไงพราวก็ตามอยู่ตลอดเวลานั่นแหละแต่พราวเพิ่งรู้มาตอนบ่ายว่าคุณพ่อยายพัดเขาถึงแล้วพราวก็เลยรีบโทรไปแต่ท่านปิดเครื่องพราวก็เลยส่งข้อความไปบอกว่าวันพรุ่งนี้จะคุยเรื่องยายพัดพอใจหรือยัง
โอเคโอเค
ตอนนี้ภัยแล้งขยายตัวไปกี่จังหวัดแล้วคะแล้วมีแนวทางการแก้ไขยังไงบ้าง
พรุ่งนี้ช้าไปหรือเปล่าพราวเราโทรคุยคืนนี้เลยดีไหม
เป็นบ้าอะไรของพี่เนี่ยโทรไปตอนนี้คุณพ่อยายพัดเขาก็ต้องเตรียมตัวอยู่ดีไม่ใช่จะไปช่วยได้ตามใจพี่ซะที่ไหนนี่เป็นห่วงยายพัดหรือว่าจะตีวงล้อมถามเรื่องพี่พิมพ์กันแน่
นี่เธอวกกลับมาเรื่องพิมพ์อีกแล้วนะพี่บอกหลายครั้งแล้วว่าพี่กับพิมพ์จบกันแล้วฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่ใช่ฟังไม่รู้เรื่องแต่ไม่เชื่อ
ตามใจ
เท่าที่รู้เนี่ยท่านอนงเขายังไม่ตายนะพี่อาร์ต ทำอะไรหัดกลัวต้นงิ้วบ้าง
พราว
พืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายเนื่องจากภัยแล้งไม่ทราบว่าทางรัฐบาลมีแนวทางการแก้ไขยังไงบ้างคะ
ขอบใจนะ
คุณไม่ต้องมาขอบใจอะไรผมหรอก ระหว่างเราไม่มีอะไรต้องติดค้างต่อกัน